2,000 ปี ago อันนั้นหม่องฝังศพประมาณ 2,000 ปีที่แล้วจ้ะ อยู่ข้างหลังนี่พี่น้อง
Did they make like both they up and down?
นี่ นี่ค่ะ อยู่ข้างหลังนี่ ไปเบิ่งไป หลุมฝังศพสมัยตะกี้ สมัย 2,000 ปีที่แล้ว เดินไปดู พาพี่น้องมาเบิ่งค่ะ <laughs> บ่มีเหลือหยังนะคะ เขาเจ้าเฮ็ดเป็นหิน หินเป็นอันไว้ หิน เอิ้นหยังเกาะ เป็นมาร์กไว้ค่ะ อาจจะเป็นกองๆ แถวนี้แหละพี่น้อง นี่ค่ะ จั่งเป็นครัวกองๆ จั่งซี้ค่ะ เฮ็ดเป็นมาร์กไว้ อาจจะเกิดสงครามเกิดหยังจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ คิดว่าเนาะ ฝนตก เอาพี่น้องมาดูค่ะ สุสานหลุมฝังศพสมัยก่อนเนาะ สิเป็นคือจั่งป่าช้าบ้านเฮาล่ะค่ะพี่น้อง
Pappa?
ฮะ นี่ค่ะ เขาเจ้าเฮ็ดเป็นหลุม ก็คือแบบเอาคนหลายๆ นะคะ เอามาถม เอามาถมร่วมกันน่ะสินะคะ ฮะ ว่าได้
Bein.
กระดูกแกะนั่นเด้อค่ะ นี่จ้ะ หม่องนี้เนาะ เอาคนเจาะ ไอ้ขุดหลุม ขุดหลุมนะคะ แล้วก็เอาคนลงไปเนาะ แล้วก็เอาหินถมไป จะเจ้าเขียนป้ายบอกนะคะ นี่ค่ะ หลายหลุมอยู่พี่น้อง หลายหลุมอยู่จ้ะ เห็นบ่ แต่ละหลุม แต่ละหลุม
Fra jernalderen.
นี่
Gravplassen
เขาเจ้าขุด
Fra eldre jernalder.
ขุดแล้วก็เอาอันนั้น
Steinalder.
นี่ หลายหลุม สี่หลุม ห้าหลุม หกหลุม โอ้ หลายอยู่ค่ะ
Vi har funnet gullringer og forskjellig her.
Hva sa du?
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ตี้พาพี่น้องเขาได้คือเก่าจ้ะ ขณะที่รอเขาเจ้าปิ้งย่างกันเนาะค่ะเนาะ ดังไฟ ตี้พาพี่น้องมาเก็บหอยคือเก่าจ้ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะจ้ะ พอดีหมู่ตีเรามีหมู่มาหาจ้ะ หมู่คนจีนเนาะ นี่เห็นบ่ มาแล้วก็เจอเลย นี่ค่ะ นี่ก็เลยลงมาค่ะ หากลับไปกลับมาก็ได้คือเก่าจ้ะพี่น้อง หอย บ่ น้ำมันลงหลายแล้วจ้ะ ก็สิลงอยู่แค่นี้ล่ะจ้ะ สิบ่ลงไปกว่านี้แล้วเนาะ หอย หอยแครง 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 หอยคราง แล้วแต่พี่น้องสิเอิ้นเนาะจ้ะเนาะ หอยแครงฝรั่ง เดี๋ยวจะเห็นพี่น้อง จะเห็นไหมพี่ ใส่ละ ฮะ เมื่อกี้เห็นอยู่นี่ ตาฝาด เอ้า เมื่อกี้เห็นอยู่นี่เด้อค่ะ โอ้ย เห็นหินนึกว่าหอย เห็นหินก็นึกว่าเป็นหอย ตี้เก็บไปก่อนหน้านี้ได้คุหนึ่งแล้วจ้ะ แต่ว่าก็มาเก็บอีกคือเก่า เก็บบ่ทันเวลา ตีมาเจออีกแล้ว นี่ ได้สองแล้ว ตอนอยู่ตรงหินมันสิบ่ค่อยมีดอกค่ะ มันต้องอยู่ในทรายเนาะ มีทรายมันถึงจะอยู่ เดี๋ยวตีพาน้องไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ตรงนี้นะตีเก็บม่วนๆ มันขุดลงไปมันเห็นไหมจ้ะ เดี๋ยวตีพาพี่น้องขุดเนาะ มันสิอยู่เป็นฮูไหมคะ เดี๋ยวเด้อ ตีหาเปียกหอยก่อน เดี๋ยวตีพาพี่น้องขุด มันจะเป็นฮูหลุมๆ ลงไป แล้วก็ขุดขุดขุดเนาะจ้ะ เดี๋ยวลองมาตัวนี้ นี่ อันนี้ก็ต้นน้อย ลองหลุมนี่ เจอบ่ หลุมนี้บ่มี อุ้ย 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 เจออะไร เจออะไร นี่ ขุดดูสิ ดูสิ นี่ เห็นบ่พี่น้อง แบตเตอรี่ก็สิหมด นี่ นี่พี่น้อง นี่ โอ้ย ม่วน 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 ขุดม่วนม่วนเลยจ้า มานิดหน่อย อันนี้สตรอเบอรี่ ที่จะมาเฮ็ดสตรอเบอรี่ซอส วานิลาซอสจ้ะ ซื้อมาเนาะจ้ะเนาะ ตั้งไกลเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าย้านบ่เห็นกันไหมคะ
Men varme, det, ja.
后来我就打电话问了一下，说我儿子可以，
因为我在生他的时候我没有挪威的那个
Der var igjen en del
我就打电话，他说如果你去过中国的话，就不给你办那个。
Du må brenne her, så skal vi heller strø på litt
哦，那好吧。然后呢，他说不给我办了呀，然后不给我办了，我就结果17年带我儿子去中国的时候，对，那是我16年回国的时候去的那个，然后说不能办，说已经给我签证了，他就直接拿签证去了。那17年我们全家去中国的时候，
Det er noe å snu med.
ค่ะพี่น้องนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะบ่ได้เห็นตอนซุมตีกินข้าวนะคะ พอดีว่าเพื่อนตีนะคะ เพิ่นมีเพื่อนสาวมาเยี่ยมนะคะ ก็เลยอยากให้เพิ่นเป็นแบบส่วนตัวของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยบ่ขอถ่ายตอนกินให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าก็จะเก็บภาพบรรยากาศรวมๆมาให้เบิ่งค่ะ มาเบิ่งเด็กน้อยเล่นกันเนาะค่ะ วิวธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ นะคะ แต่ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้การเฮ็ดคลิปของซุมตีนำเด้อจ้า ค่ะ เดี๋ยวโชว์เบิ่งอำนุชเต้นโชว์ให้เบิ่งจ้ะ
Helt ferdig. Ikke helt ferdig.
เอาดูช่วย Ja, så. Pappa der.
Jordbær.
Og det dakk det. Pupp.
August Øyse. Amanda Øyse. Nei, nei. Pappa er ferdig nå. Å, det var monkey, ja.